เปิดแชทสุดท้าย วิวชัชวาล ถึงลูกทุ่ง ดังให้ดูแลตัวเองให้มากๆ จากกรณีที่วิวชัชวาล นักร้องลูกทุ่งที่เคยสังกัดอาสยาม เสียชีวิตล่าสุดแวดวงลูกทุ่งแห่โพสต์อาลัยมากมาย โดยเฉพาะแมงปอชนทิชา ได้เผยแชทสุดท้ายกับวิวด้วย โดยแมงปอชนทิชา โพสต์ว่าวิวชัชวาล โตมาจากค่ายอาสยาม วันนี้แกหมดเวรหมดกรรมแล้วนะวิว ทุกครั้งที่แกทักหาฉันไม่ว่าจะร้องเพลงให้ฟัง เล่าเรื่องตลก หรือร้องไห้กับฉัน ฉันขอบคุณจากใจที่แกนึกถึงฉัน ทุกครั้งที่เจอกันแกก็มีแต่ทำให้ฉันหัวเราะเสมอ คำพูดประโยคหนึ่งที่แกเคยพูดกับฉัน คือ ใครหน้าไหนก็ห้ามมาแตะเพื่อนปอของกูกูรักมาก ฉันยังจำได้ไม่เคยลืม สู่สุคตินะ เพื่อนถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้แกใช้ชีวิตให้มีความสุขกว่านี้ และรักตัวเองให้มากกว่านี้นะ ด้าน เอชยามิตรชัย โพสต์อาลัยว่า R I P วิว ชัชวาลอาสยาม แด่วิวน้องชายที่น่ารัก ขอให้บุญกุศลความดีความกตัญญูที่น้องทำหนุนนำให้น้องเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มี ยิ่งยงยอดบัวงาม และหมูแหม่มเมซินี ออกมาโพสต์อาลัยด้วย